Why so serious?
เบื่อแล้วกอตแทม วันนี้โจ๊กเกอร์คนนี้จะมายึดครองดินแดนใหม่ ที่นี่แหละขั้วโลกใต้ เงียบสงบเหมาะกับการวางแผนชั่วร้าย <laughs> แต่ว่านะ ลูกน้องที่นี่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยฮะ แถมเดินต้วมเตี้ยมไม่ค่อยเกรงกลัวบารมีข้าเท่าไหร่ นี่ พวกแก ฉันคือโจ๊กเกอร์นะเว้ย สนใจกันหน่อย มองหน้าทำไมเจ้าอ้วน ไม่เคยเห็นคนหล่อทาปากแดงเหรอ เออ เริ่มหนาวแล้วฮะ ชุดนี้เอาไม่อยู่หรือเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วใครบอกให้ข้าถอดเสื้อกันหนาวออกถ่ายรูปวะเนี่ย หนาว หนาวปากสั่นไปหมดแล้ว หน้าที่ขาวอยู่แล้ว ซีดกว่าเดิมอีก โอ้ ไม่ตลกแล้ว น้องเพนกวินครับ พี่ขอโทษ พี่กลับตัวกลับใจแล้ว ใครก็ได้ช่วยโทรเรียกแบทแมนมารับที บอกเขาว่าโจ๊กเกอร์ยอมมอบตัวแล้ว ขอผ้าห่มผืนหนึ่งด้วย แง